ต่อไปนี้เป็นบทวิจารณ์เชิงลึกความยาวประมาณ 2,000 คำเป็นภาษาไทยเกี่ยวกับหัวข้อ เผยโฉม ขีปนาวุธล้ำยุคของไทย HTM-27 พิสัยการยิง บทความจะวิเคราะห์ทั้งข้อมูลสเปคที่มีการกล่าวอ้าง ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ความเป็นไปได้ทางเทคนิคและข้อสังเกตเกี่ยวกับแหล่งข่าวที่ปรากฏในสื่อสาธารณะณเวลาที่ค้นหา บทนำ ทำไมข่าว HTM-27 จึงดึงความสนใจ การปรากฏตัวของข่าวว่า ขีปนาวุธ HTM-27 ของไทยมีพิสัยการยิงระยะไกลทำให้เกิดการถกเถียงอย่างกว้างขวาง ทั้งในแง่ความภาคภูมิใจทางเทคโนโลยีและความกังวลด้านความมั่นคงของภูมิภาค ข่าวประเภทนี้มีพลังในการเปลี่ยนความรับรู้ของสาธารณชนต่อศักยภาพทางทหารของประเทศ แต่สิ่งสำคัญคือต้องแยกความจริงจากการคาดเดาและการโฆษณาที่อาจเกิดขึ้นบนโซเชียลมีเดียหรือช่องสื่อที่ไม่เป็นทางการ ก่อนลงความเห็นเชิงเทคนิคหรือเชิงยุทธศาสตร์ เราจำเป็นต้องพิจารณาแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ และประเมินความเป็นไปได้ทางวิศวกรรมของสเปคที่ถูกกล่าวอ้าง ส่วนที่ 1 ข้อเรียกร้องที่พบในสื่อ สรุปภาพรวม จากการสำรวจสื่อออนไลน์ที่ปรากฏในผลการค้นหา ปรากฏคลิปวิดีโอและโพสต์ที่อ้างว่า HTM-27 เป็นขีปนาวุธรุ่นใหม่ของไทยที่มีพิสัยการยิง ไกลถึง 1,500 กิโลเมตร หรือมีสเปคขั้นสูงอื่นๆ เช่นความเร็วเหนือเสียงความเที่ยงตรงสูงและหัวรบที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ข้อมูลเหล่านี้ส่วนใหญ่ปรากฏในช่อง YouTube วิดีโอรีวิว และโพสต์โซเชียลมีเดียซึ่งไม่ได้อ้างเอกสารทางการหรือคำแถลงจากหน่วยงานกลาโหมอย่างเป็นทางการของไทยโดยตรง.ส่วนที่ 2 ประเมินความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าว เมื่อเจอข่าวอ้างขีปนาวุธระดับพิสัยไกลของชาติที่ไม่เคยมีประวัติมาก่อน สิ่งที่ต้องตั้งคำถามก่อนคือ มีเอกสารหรือคำแถลงจากกระทรวงกลาโหม หรือสำนักข่าวชั้นนำระดับชาติ นานาชาติที่ยืนยันไหม การวิเคราะห์ของผมพบว่าแหล่งข่าวหลักที่กล่าวถึง HTM-27 ที่ค้นเจอเป็นวิดีโอและบทความจากช่องที่มักนำเสนอเนื้อหาเชิงอีเวนต์หรือรีวิวอาวุธ ในรูปแบบที่น่าสนใจแต่ขาดการอ้างอิงเอกสารทางการหรือการยืนยันจากหน่วยงานรัฐ ซึ่งทำให้ต้องระมัดระวังในการยอมรับข้อมูลทุกประการโดยไม่ตรวจสอบเชิงลึกเพิ่มเติม YouTube +1 ส่วนที่ 3 ถ้าสเปคที่อ้างเป็นจริง ความหมายเชิงเทคนิคของพิสัย 1,500 กิโลเมตร สมมุติว่าขีปนาวุธ HTM-27 ถูกอ้างอย่างถูกต้องว่ามีพิสัยถึง 1,500 กิโลเมตร นี่จะจัดอยู่ในกลุ่มขีปนาวุธระยะกลาง Medium Range Ballistic Cruise Missile ขึ้นกับลักษณะการบิน ซึ่งส่งผลสำคัญหลายด้าน